สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบรรยากาศฝนๆนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ที่โครงการนะครับ โครงการใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับ พื้นที่ยังว่างอีกเยอะนะครับ ก็ทางเจ๊แกจะเลือกใช้เป็นอิฐสามรูจัมโบ้นะฮะ ก็มาวันนี้มาสิบพาเลทนะครับ เป็นอิฐจัมโบ้แปดพาเลทแล้วก็อิฐสี่รู สองพาเลทนะครับ ก็มาหนึ่งคันรถสิบล้อนะครับ โครงการที่จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่หลายหลังเลยนะครับ นี่โครงการใหญ่มากเลยนะครับ ก็จะมีหลังที่ใช้สี่รูก็มีนะครับ หลังที่ใช้ จัมโบ้ก็มีแล้วก็จะมีอิฐขาวเป็น ตัวหลักนะครับก็จะเอาตัวจัมโบ้น่าจะ มาทำเป็นห้องนงห้องน้ำนะครับ ในฝาผนังนะครับ ก็ แต่ดูแล้วก็ใช้เยอะอยู่ครับก็ยังดีครับที่ยังมีเลือกใช้บริการ อิฐจัมโบ้ของเรานะครับ ก็นะฮะฝากผลงานดีๆนะครับ องค์การหมู่บ้านนะครับก็เลือกใช้เป็นอิฐ ทางโรงงานเรานะครับ ที่ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจนะฮะที่ สนับสนุนนะครับอิฐจัมโบ้ทางโคราชนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
สู้ทนนอนหนาวปวดร้าวแค่ไหน ไม่เคยหวั่นไหวหัวใจมันคงสื่อตรงไม่สางบนพื้นดินที่อ้างว้างกรรมกรก่อสร้างเสกสรรเป็นเมืองวิไล เสียงค้อนตะปูโบกปูนประสานก็เป็นเชิงชั้นสวยงามตามแปลนที่เขียนไว้ให้ งานเร่งโอทีแทบตายก่อสร้างไม่ดีไม่ได้ประเดี๋ยวตึกพังถล่ม เมืองไทยงามรู้เลี้ยวดูตึกก็รู้โต